บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากประเคียงหมื่นคำ คนต้นแบบอนุรักษ์การเพ้นผ้าถุงลูกปัดบ้านบางโรง การรวมกลุ่มเพ้นผ้าถุงลูกปัดบ้านบางโรง ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นอกจากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังก่อเกิดความรัก สมัครสมานสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวขึ้นในกลุ่มอีกด้วย
เราได้มีความสามัคคีกันรักใคร่กลมเกลียวกันดีมากอะแล้วเราก็ใกล้ชิดกันด้วย ส่วนมากจะเราก็อยู่คนละหมู่บ้าน แต่ว่าเวลาทำอย่างนี้เราได้มาอยู่ใกล้ชิดกัน ส่วนได้กำไรทุนเขาก็จะไม่ถามถึงอะไรกัน เพราะว่าเราก็รักใคร่กลมเกลียวกันดี
ลวดลายที่อ่อนช้อย ร้อยเรียงตามลายเส้นที่ประณีตสวยงาม ในการเพ้นลายผ้าถุงและการร้อยลูกปัดผ้าถุง เกิดจากสมาธิและความอดทนเป็นอย่างมาก เพื่อให้ได้ผลงานที่ละเอียดและงดงาม
มีสมาธิในการทำงานแล้วก็เพื่อนช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะเสร็จจากงานที่ งานประจำบางคนเขาก็มีงานประจำอยู่ค่ะแล้วก็ในเวลาว่างก็มา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะไรอย่างนี้
นอกจากผ้าถุงลูกปัดแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น หมวก ตะกร้า และกระเป๋าผ้า นับเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม เพ้นผ้าถุงลูกปัดบ้านบางโรงเป็นอย่างมาก ไทยเบฟขอบันทึก ประเคียงหมื่นคำ คนต้นแบบอนุรักษ์การเพ้นผ้าถุงลูกปัดบ้านบางโรง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน